เรียนคณะกรรมการ การประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาววาสนาสง่างาม ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านตะมะหนองกระจาน ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 5 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2562 ปัจจุบันอายุราชการ 6 ปีค่ะ ดิฉันขออนุญาตพูดถึงบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านตะมะหนองกระจาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านหนองกระจาน ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 69 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 18 คน และชั้นประถมจำนวน 51 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คนค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้น อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ซึ่งในปัจจุบันปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนอนุบาล 18 คนค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอการสอน ดิฉันได้สอนนักเรียนชั้นอนุบาล 3 จำนวน 8 คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ดิฉันเลือกจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วยสนุกกับตัวเลข เรื่องการรู้ค่าจำนวนและตัวเลข 1 ถึง 10 เนื่องจากเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นวัยที่ต้องได้รับการพัฒนา ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง เด็กปฐมวัยต้องได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัย การจัดประสบการณ์เพื่อส่งเสริม และพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โดยมีหลักสูตรสถานศึกษา ที่กำหนดการจัดประสบการณ์ที่สำคัญ ที่ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน โดยใช้สื่อที่หลากหลาย ใกล้ตัว ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหา จากการดำเนินงานผ่านกระบวนการ PLC และสังเกตเด็กเป็นรายบุคคล จากการจัดประสบการณ์ของดิฉัน พบว่าเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับจำนวนและตัวเลขทำให้ดิฉันเลือกจัดประสบการณ์ในหน่วย สนุกกับตัวเลข เรื่องการรู้ค่าจำนวนและตัวเลข 1 ถึง 10 เนื่องมาจากจำนวนและตัวเลขเป็นทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ที่เด็กอนุบาลสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เข้าใจได้ เพราะว่าจำนวนและตัวเลขไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่คณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะ ยังเกี่ยวเชื่อมโยงทักษะในชีวิตประจำวันของเด็กอีกด้วย เช่น น้ำหนักส่วนสูง ราคาในการซื้อขายสินค้า หรือการนับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ ซึ่งเด็กๆอนุบาลส่วนใหญ่ ไม่ชอบเรื่องตัวเลขและหลีกเลี่ยงเรื่องตัวเลขนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับเด็ก ดิฉันได้สังเกตนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ พบว่ามีพฤติกรรมดังนี้นะคะ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมฝึกนับจำนวนตัวเลขด้วยปากเปล่านะคะ เด็กๆนับตัวเลข 1 ถึง 10 ได้ 1 ถึง 20 ได้ หรือมากกว่านั้นนะคะ แต่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นเลขอะไร เมื่อคุณครูลองให้เด็กๆนะคะ บอกว่านี่เป็นเลขอะไร เช่น ไหนเลข 1 เลข 2 หรือเลข 3 เด็กๆไม่สามารถตอบได้นะคะ เด็กๆหลายคนไม่รู้จักจำนวน ไม่รู้ค่าของจำนวนนะคะ เด็กๆนับปากเปล่าได้แต่ไม่รู้จักตัวเลขนั้น ทำให้ไม่กล้าตอบและไม่มั่นใจในการตอบ บางครั้งครูให้นับจำนวนใบไม้ เด็กนับเรียง 1 2 3 4 5 ได้นะคะ แต่พอคุณครูถามว่ามีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบ เด็กไม่สามารถตอบได้นะคะ นี่แหละค่ะคือปัญหาที่ดิฉันพบค่ะสำหรับแนวทางแก้ปัญหานะคะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้าวิธีการ หาสื่อการสอน จัดทำสื่อการสอน ว่าวิธีใดเหมาะกับเด็กที่เด็กสามารถเรียนรู้ ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติค่ะ ดิฉันจึงเลือกการจัดการเรียนรู้ตามแนวการสอนแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้เด็กได้สนใจในการเรียนรู้และหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มาตรฐานและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ที่จะช่วยแก้ปัญหา วิธีการสอน สื่อการสอน และเทคนิคต่างๆ ที่นำมาแก้ปัญหา แล้วนำมาปรับประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องและเหมาะสมตามวัยของเด็กผ่าน 6 กิจกรรมหลัก เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าคิด กล้าแสดงออก มีทักษะการจดจำที่ดีค่ะ ดิฉันจึงดำเนินการจัดประสบการณ์ กิจกรรมบูรณาการเสริมประสบการณ์ และเกมการศึกษาเข้าไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาเด็กในหน่วยตัวเลขแสนสนุก เรื่องการรู้ค่าจำนวนตัวเลข1ถึง10 ในครั้งนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมิน การขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ที่ได้เสียสละเวลามาประเมิน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้ท่านคณะกรรมการ ก่อนที่ท่านจะได้ไปประเมินในคลิปวิดีโอการสอนของดิฉัน เป็นลำดับถัดไป ขอบพระคุณค่ะ